ับสบายที่พ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาพบกับบาดอเมืองเราทราแนลเราต้องแปลกใจด้วมื่อนี้ทุกคนว่าเฮาสิไปใส่เนาะมื่อนี้เฮากับสิไปนี่เฮากับสิไปปลูกแค้นมูคูเฮาอยู่ปามเซมบูดาเนาะทุกคนหลังจากเฮากับไปเลยอัพโหลดคลิปมากกับไลม์อะไรเนาะทุกคนเนาะมันแดดนะทุกคนเนาะแดดในตรงนี้กับเวลากับใบโมงเนาะสิไปใบโมงเนาะเปิฮอดพุ่นกับประมาณ ใบสองหรือใบสามเนาะทุกคนเนาะไปหอดอยู่ปั๊มคุณเนาะทุกคนเนาะนี่ครับนี่แหละการแต่งตัวเขาเนาะทุกคนเนาะนี่แหละทุกคนนี่แหละการแต่งตัวเขาทุกคนเห็นบ่บ่มีมือกองเนาะทุกคนเนาะเขาเป็นมือกองเองเนาะทุกคนเนาะบ่มีมือกองเนาะก่อนเดินกับสไปเบิรงกัฝากกดไลค์กดแชร์กดติดค้ให้บ้าเราบังลาซาแนวในเด้อทุกคนเด้อเผื่อกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะว่าอีพี่หน้าเฮาสิเฮ็ดหยังแนวเกี่ยวกับหยังแนวเนาะทุกคนเนาะ เดี S <S> <Desert> ๋ยวตามไปเบิ่งตามไปชมกันเลยเนาะทุกคนเนาะว่าเขาสิปูแคนตอนแรกนี่เมาหรือบ่เมาเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาขอจบคลิปซ้ำนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาไปเจอกันอยู่หมู่คูเฮาเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวซ้ำนี้เนาะเอาทุกคนตอนนี้เฮาวก็มาฮอดเลยเนาะที่ปั๊มแซนบูดานเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็เฮาก็สิเตรียมพร้อมสิไปหาหมู่เพื่อนเฮาเลยเนาะว่าตอนนี้เขากำลังเฮ็กยังอยู่เนาะทุกคนเนาะอะตอนนี้ก็เขาเตรียมพร้อมเลยเนาะทุกคนเนาะเตรียมพร้อมยังไว้พร้อมมั้งอ่าทายเขาทาแล้วมิเตอร์เออหนี่เข ว์เรวนี่เจ้าเบาเจ้าเป็นเจ้าบ่าเอาทั้มี่รู้าลภาษาเรียเจาบารียกว่าอะไรเออเออเงี้ยนกระเป๋า่อยลยหันเาดผู้ใหญ่นะบาผู้รับเลย กูเราใช้เนใหญ่ทำไปดูหันกระเป๋าสีดงๆนะม่หันกระเป๋าเออหัน่นนี้หันคนนี้หันคนนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาดีกว่าเขามากเออไปเนี่ยไ่หักกันนานน่ได้ได้องใหม่อีมีแห้ง นัดนิดเบาหน่อยครับให้กันว่าวัวเป็นเนียกันแล้วนี่หละบอกเสียากันเออเป๊ที่เหื่อยแล้วบอโด้วยเป๊ะกันไรมาเนี่ยพอจะมาันกได้ีกะัเนี่ยแม่ไม่ได้รังค์เนี่ยวเหนื่อยแล้วเออหี่อกหักกันว่าพิษกับเนียบออเนียพิษกับวบอกนี่แ้ะบอกเออทำกันเด้อทำกันนี่แหกรอดเด้อเหนื่อยดีใจน้ำ ไม่ปลาจะมีกระพริไปเลอยจนรลดจารดจาดนะม่เอจ๊หางไ่ได so anyway nice <offs> <sa> ้ินเจ๊หางเจ๊ตายแล้วมาลสินบ้างไปั่คนนี้เจี๊ยเขาเลยไข่หาไข่แพ้งกันไดจังหวน่าจะเมื่อน่ะถูกไข่ยูดีนีแฮ้งเดอปาเด้อลำรวยอไอย่างเงีกนเงืนเอาจานรุดอบเบาๆแน่อุ้ยทอแน่โอ้ ดกาผาีป้าแข่งกันเ่นใจห้หากันแข่งกันนี่เนี้ยกนให้อภัยให้กันมาเลยโว้ยมนเลยโอ้มาเลยพีบๆเด้อเจ๋งเลยนักด้วยเด้ เราไม่ด้วยถึงหวยรางวัลที่หนึ่งเป็นภาษานางกระเด้อจะทิ้งจะท้ายถูกล้านถึหวยพนหนึ่งก็เราด้วยเบด้วยจขนมนะเขาคือเอาม่บาไ่ใเอาเขามให้ใส่ือของมันนะคนหน้าคนาี่มีเงี้กับ้ชายอยู่เอมีเงี้ยกับเขาใจกัน ้าแล้วแล้วแล้วขนี้ยังาวแน่แน่ขน้ลายบี้ยวไม่ใส่้านโอย่องาทไม่ใส่สองอาแม่ใส่ไม่ใจไรไงวันนี้ไวนนี้กว่าที่วอยู่นากันกับ่ต้องคิดก็ต้องยังต้องอยู่นกันกับ่าต้องคิดน้วผูกไปกน้าตาซึมไปโอ้ว่ะกูจะมีเมี่ยอย่ามันย่อเยอะอันนี้มันคือปมในใจ โอเลยอยู oh ung, ja various, okay. ่ให้าเมียะไรเดี๋ยวจะไปหาอยู่ใจเห็นบันทึกว่าเขาเขาต้องเจอเออเดี๋ยวก็ได้แล้วเอาสัตว์ในอีดามนี่แมวบ้าแมมไว้น่าถ่ายรูปนะในต่างหต่งานมาแล้วนะถ่ายรูปมีมานั่นแหละเอ๊ะาะ์มาร้อนสุกแน่เราถ่ายนะมีหลักฐานนะจะว่าเด้อถูกความจรเลยถ่ายได้สอยมากนี่ตรงข้อมูลรวยแล้วกดถ่ายตรงกลางรูปเดียวพอเอะพอสวยเลยเออรูปนี่นี่สวยนับกจะน่ารวยนักเลย 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。<ítulo> <run> เชาเจ้าเช้าเอาเอาเป็นยังสีอยู่แล้วหีดคอมเพีนิสีเออเอาชายหอมหามกฟ้าหอมมันคือมันรักขางเดียวมนไม่แน่เลยอ้อหแม่

กินมาเลยอาเจ้าสาวเจ้าสาวกินแน่การได้มาหรอพี่กันยังไม่เล่าเลยไม่พาแนะเจ้าสาวไม่ไม่ใครคั่วให้คั่วดิอาตัวหอมแก้มหน่อยดิ้องหอมแก้มให้ดูหน่อยเจ้าบ่าเขายืนอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยไม่ไม่เป็นไรผู้หญิงเหมือนกันไม่เป็นไรหอมคืนดิหอมคืนเลย

แก้วแม่ลูกไม่ต้องใช้แก้วกินแบบมั้เนาะตานมัไเอะเบิ้งแก้วด้วยงาอยู่บอกเลยเดี๋ไปหักหัาแก้วะโอ้ลวกัวนมูกระทนี่ก็กินได้หกไดไ่งหกเจปวดได้หน่โอ้เบี้ยาล่างล่างหนึ่งเป็ดิบงคือนี่นจะมาวว เนื้อเนื้องัว่เป็นเปล่าเัวรองนะตอนนั้ยังเอกว่าเอาปวหน่อยไปเรมักดิบเลยต่ก็คันเราทายได้่้านี่ะติดติดกระชิดเปล่าไม่ติดะมาที่นี่นะกระชิดเขาพยายาม่เบ่ปวแต่ติดนี่ก็นอนปวดมาตั้งสิวันรู้สึกน้ำหนักลงลงมาที่ต้อทากปวน้ะไรเนี่ยน้ำหนักลงบอกว่าอ้วนเอาทุกคนตอนนี้ก็ เมื่อคืนนี้เนาะหลังจากที่ว่าปูแคนเรียบร้อยนะทุกคนเนาะส่งจับ่าบจับสาวเข้าห้องหอนะทุกคนเนาะแล้วพวกไฟกมากินนะทุกคนเมื่อคืนนี้เนาะนี่แหละนี่แหละสภาพดูต้นอ่านี่แหละนี่แหละพวกพวกมุกทะพวกเอ่อมาเพียนะทุกคนมาเพียเลยก็เป็นพวกต้มยำต้มเลยเนาะทุกคนเนาะหลายอย่างเมื่อคืนนี้จนแบบจัดหนักจัดจัดเต็มนะทุกคนเนาะเมื่อคืนนี้เนาะจิ้คาออนกันทุกคนเลยทุกคนนี่แหละมีเนาะมีอะารอยู่เลยทุกคนเนาะ คือน,นี่เขาจัดหนักจัดเต็มนะทุกคนเนาะประมาณโอ้หลายหลายคนนะทุกคนเนาะหลายคนเนาะจัดหนักจัดเต็มเลยนี่ก็ขาอ่อนเลยทุกคนแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ได้แบบปันใดเนาะแบบบ่คือเหล้านะทุกคนเนาะถ้าเป็นเหล้านี่แรงเนาะมาคางก็ว่าได้เนาะแต่ว่าเบียร์เนี่ยบ,บ่เป็นยังเนาะเบียร์นี่คือแบบนอนอ่บ่เกินสองสามชั่วโมงแต่ว่ามันก็หายได้นะทุกคนในนี้เขาก็บ,บ่มี่ได้ไล่เานาะมาหาหมู่หาเพื่อนเนาะที่อ่ไปไว้พอดเนาะปลุกแคมป์เพื่อนเนาะเนี่ย อันกากเ็เรียบร้อยนะทุกคนเนาะเดี๋เอาตัวชี้อขอจบคลิปนะทุกคนเนาะะคนใดที่ว่าถือใจยหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดแจ้งให้บ่าวดองมังเราสามแนวนี้ได้อทุกคนเดี๋ยวเฮาสิไปต่อเรื่อยๆ EP หน้าเนาะกูเว่า EP อย่างอีพีนา,นะบ,นาบางทีก็เทิบคนก็ได้เนาะแต่ว่าเฮายัางกูโผล่เนะทุกคนนะเออเดี๋ยวเฮาขอจบซ้ำนี้ก่อนนะทุกคนเนาะกับมิตรไปเฮาก็สิลาไปเลยเนาะทุกคนบาย